โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีน้องไม้นะครับผมทั้งสองนะครับผม
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เนี่ยวิ่งสองรอบเลย นี่ พี่ GMMTV นะครับ สวัสดีครับ รักนะครับ
สวัสดีผู้คนชั้นสามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ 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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
โอ้โห
เหนื่อยกันหรือยัง อะไรนะ เหนื่อยแล้วเหรอ ยังยังยัง
โอ้ ก็ ไม่อยากจะบอกหรอกนะแต่ว่า คือคอนเสิร์ตมาถึง part สุดท้ายแล้วนะ แล้ว โอ้โหเสียใจมากๆแต่ก็ ดีใจมากๆเหมือนกันที่โอ้โหทุกคนมา support เราเยอะขนาดนี้ ว้าว เดินเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ thank you Yahoo อ่ะ เป็นพิธีเป็นธรรมเนียมของเรา
ครับผม
part เนี้ยเป็น part ที่ เรามา พูดคุย กับแฟนคลับดีกว่า มีอะไรในใจอยากจะบอกเขาไหมครับ
อ๋อ